โอ้โหรถระเบิดด้วย รถระเบิดด้วยอะ รถระเบิดด้วยอะ
ก็มันรถมันติดถังแก๊สไง
บ้านทนายงอเนี่ย
แล้วไอ้ออฟไอ้เงาะมันอยู่ไหนวะเนี่ย
บ้านทนายงอนะ
ไม่บ้านทนายเงาะเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้นะรถมันติดแก๊สหรือเปล่าไม่รู้
รถติดแก๊สครับรถติดแก๊สครับ
ติดแก๊สอย่าเข้าไปใกล้ ไอ้เงาะไปไหน
เออบ้านทนายงอด้วยนะเนี่ยเขาไปไหนอะ
บ้านเงาะด้วยนั่นแหละ เทศบาลอยู่ไหนวะ
ไฟไหม้บ้านทนายเงาะ โอ้โห
รถน้ำอยู่ตรงนี้เองนะ
น่ะรถระเบิดด้วย
รถมันติดแก๊สเนี่ย อันตรายมันจอดกี่คันแล้วน่ะปกติมันเคยจอดสองคันนะคันขาวอีกคันนึงอ่ะ เงาะมันเคยจอดสองคันอ่ะ
เออปกติทางนายเงาะเขาไม่เคยนั่นเลยนี่นะ
ไปไหนนะ ก็เมื่อกี้มันมีคนวิ่งไปบอกฝั่งนู้นไฟไหม้ก็เลยมายังไม่ถึง5 นาทีเลย
ของบ้านทนายเงาะด้วย
อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะรถมันติดแก๊ส
เฮ้ยรถเนี่ยรถติดแก๊สได้ครับ
รถติดแก๊สนะมันจอดไม่กี่คันปกติมันจอดสองคันสีขาวอีกคัน
รถมันติดแก๊สนะ
แค่ได้ไฟ
เออใช่ใช่รถเขาติดแก๊สนะรถทนายเงาะติดแก๊สนะ
รถทางงานก็ติดแก๊สนะระวังหน่อยนะ ยังไงก็ไม่ทันแล้วมีแต่น้ำอย่างเดียวแหละ อย่าเข้าไปเรื่องรถอ่ะ
โอ้เมื่อวานก็ทิ้งแล้ว
เมื่อวานก็ตรง
โอ้โหจะไหม้บ้านเนี่ยไหม้บ้านก็แล้วเนี่ยเข้าบ้านก็แล้วเนี่ย
เข้าบ้านมาแล้ว
เนี่ยเข้าบ้านแล้วเนี่ยติดบ้านแล้ว
บอก อย่าให้มันเข้าไปใกล้รถบอกมาหน่อย เมื่อวานก็ตรงนี้เลย2 วันติดเลย ต้องเงาะไปไหนวะ
ของบ้านทนายง้อด้วยเนี่ยเข้าบ้านทนายง้อแล้วเนี่ยติดบ้านทนายแล้ว
เมื่อวานก็ทีแล้ววันนี้เอาอีก
เฮ้ยระวังแก๊สระวังแก๊ส
ไฟฟ้า ตรงนั้นน่ะรถมันติดแก๊สรถ เงาะ ตัดไฟยัง มาตัดไฟยัง
มาพอดีเลยค่ะ